โอ้ย วู้ อิดบ่เฮ้ยเนี่ยการเนี่ยงาน ขุดเนี่ยปลูกผักปลูกไม้มีลูกมีหลาน จะเอาขึ้นมาเนี่ยการพ้องเหรอโอ้จะได้ตุ่นการตุ่นแหงนี่ ลำบากฮ้อนก็ฮ้อน
จมอย่างไอ้โจ๊กจมอย่างล้ำเหลือ
โอ้ยการงานมาเดียวพี่แอนมันหายาก โอ้ยลำบากเลยแถวบ้านเฮาเนี่ยตั้งสารปีเนี่ยมันมีการมีงานอย่างเงี้ยกอจะฮื้อละอ่อนไปสมัครการพอโอ้มาฮื้อมันมาขุดดินอย่างเฮาเหรอ มันจะเลิกเตื้อเนี่ย
มีกะลุงก็เดี๋ยวจะบอกคือ งาน มันต้องได้บกดินอย่างไอ้โจ๊กหรอก
โอ้กะไหนงานอย่างยังเล่ามาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รายการทุบโต๊ะข้าววันนี้นะ
นำเสนอโดยคุณจิตลุนะคะลุแล้วลุแหมและคุณ พุทโธธโมสังโฆ
ช่วง ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับมาวันนี้มีงานดีๆนำเสนอพี่น้องชาวอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเป็นงานฮื้อบริการนะครับงานนี้มาจากร้าน
ปาริชาตินะคะอยู่ที่ข้างๆวัดกองทรายนะคะ
ว้า ว เป็นร้านอาหารสไตล์
อิตาเลียนเลยนะคะ
ว้าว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 
ต้องการรับสมัครพนักงานเสิร์ฟ4ตำแหน่ง
4 ตำแหน่ง
ใช่แล้ว
โอ้
แล้วก็ผู้จัดการร้านแหม1ตำแหน่งนะคะ
ผู้หญิงได้ผู้ชายได้
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะคะ
ชายข้ามเพศ
ได้หมดนะคะ
โอ้โหทุกเพศทุกวัยโอเคเลย
ทุกเพศทุกวัยแต่ผู้จัดการร้านเนี่ยขอให้สื่อสารภาษาอังกฤษได้โดยนะคะ
What's your name?
คุณจะไปใช่ไหม
Yeah
โอ้
ประมาณนี้นะครับก็จะมีการรับออเดอร์ลูกค้าสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะฮะผมสวัสดิการมีไหมพี่แอน
แม่นค่ะ อ่าฮะ ทำงานนะคะ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม เลี้ยงข้าว2 มื้อมีชุดยูนิฟอร์มให้โอ
ว้าว ว้าวคือไปสมั้ครได้แต่ตัวเลยโอ้โห้
แม่นแล้วโอ
สนใจติดต่อได้ที่
สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 081-681-1641 นะคะโอ้
งานดีงานเด็ดงานอำเภอสารปีติดต่อได้เลยที่ ร้านอาหาร
ปาริชาติ
ว้าวร้านอาหาร
เดี๋ยวบอกเบอร์โทรกันเนาะ
เนี่ย
081-681-1641 นะคะ
อันขออนุญาตไปก่อน
ค่ะใครสนใจ โทรไปเลย
เขา
วันพุธก่อนเนาะวันพุธก่อนโอ
โอเค โอเคพรุ่งนี้เขาจะโทรไปเขาอยากจะเป็นผู้จัดการร้านว่าจุดนี้
เค
วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมถ้ามีงานดีๆงานเด็ดๆที่ไหน
ค่ะ
เราจะมาบอกกล่าว
นำเสนอ
ในช่วง ไม่เลือกงาน
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ไม่ยากจนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปสมัครกัน โอ้ งานอย่างอี้ งานเสิร์ฟ งานอย่างงานร้านอาหารหรูหรา เหมาะเหรอ เดี๋ยวจะบอกอีน้อยหื้อไป เบอร์หยังก่อ
เบอร์ 081-681-1641 จ๋ำดีๆ เด้อ
โอ้ จะติดต่อไป งานก็อยู่แถวบ้านเฮา เดินทางก็ง่าย ใก้ถนนใหญ่ อย่างอี้ต้องปาลูกปาหลานไปสมัครละ ขอบใจ๋เน่อ ปี้แอน ฮ้อน ขุดต่อ